อำเภอตระการพืชผล Kick Off โครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดบ้านดอนเวช หมู่ สิบสอง ตำบลห้วยฝ้ายพัฒนา อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นางคำประไพ รักษาขันธ์ พัฒนาการอำเภอตระการพืชผล เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off ระดับอำเภอโครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ซึ่งมีข้าราชการ ผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้นำอชและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย หนึ่ง ปลูกผักสวนครัว สิบสาม ชนิด จำนวน สองร้อยห้าสิบ ต้นกล้า สอง ปลูกไม้ผล จำนวน สามสิบ ต้น โดยวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อยอดขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกิจกรรม บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ขยายผลสู่ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน